นายวัฒสาสุริยันยง ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอระแงะ ร่วมต้อนรับ นายพิญญา รัตนวรชาติ ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาส ลงพบปะนักศึกษาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยกับสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ในพื้นที่อำเภอระแงะ ทั้งในโรงเรียนสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอระแงะ และโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 3 เยี่ยมเยียนให้กำลังใจ พบปะพูดคุย รับฟังปัญหา ตลอดจนสร้างความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างกัน ณ โรงเรียนมูลนิธิโรงเรียนเจริญศึกษา โรงเรียนบ้านกาลิซา และโรงเรียนบ้านสามเมาะ อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส
ก็นี่คือส่วนหนึ่งคือผลของบรรยากาศนะครับ หลังจากที่เราได้ทำโครงการใช้คำว่าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะครับ พาน้องๆนะครับจากประเทศอินโดนีเซียมาอยู่ในโรงเรียนนะครับ โรงเรียนของสังกัดสชเราและสพฐของเราด้วยนะครับ หลักการสำคัญคือหนึ่งคือเป็นการให้โอกาสนะครับ โอกาสในการใช้คำการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทั้งเรากับเขาด้วยนะครับและอย่างน้อยคือได้มีโอกาสเด็กให้เจอเรื่องของความเป็นพลเมืองโลก เพราะต้องยอมรับว่าในอนาคตนะครับไม่ใช่แค่พลเมืองของนราธิวาสพลเมืองของประเทศไทย แต่คือความเป็นพลเมืองโลก ในการเตรียมพร้อมลูกๆ เข้าสู่ความเป็นพลเมืองโลกนะครับนี่คือโอกาส ซึ่งต้องขอบคุณนะครับโรงเรียนซึ่งก็เปิดโอกาสให้ตัวเองด้วย แล้วก็ในการรับเด็กมาดูแล แล้วก็เพื่อในการแลกเปลี่ยนนะครับ และอย่างน้อยคือครูเองก็คือได้มาใช้ภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษแล้วก็ซึ่งถือว่าเป็นภาษาสากลด้วย และสองคือคุณภาพ ก็หวังว่าโครงการนี้ส่วนหนึ่งคือจะเป็นการ ช่วยกระตุ้นเรื่องของคุณภาพนะครับ คุณภาพในเรื่องของการเรียนการสอน คุณภาพของเรื่องของการจัดชั้นเรียน และคุณภาพของการบริหารจัดการนะครับ และสุดท้ายก็เป็นเรื่องของใช้คำว่านราธิวาสเราเนื่องจากที่ตั้งของเรานะครับ ใกล้กับประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศนะครับ จะทำยังไงให้ศักยภาพตรงนี้เกิดประโยชน์ที่แท้จริงกับคนนราธิวาสเกิดบรรยากาศเรื่องของการ น่าลงทุน น่าท่องเที่ยว น่ามาเรียน น่ามาอยู่ น่ามาใช้ชีวิต ทั้งหมดคือเรื่องของในส่วนของสชเองโรงเรียนเองนะครับ ก็พยายามจะดึงนะครับในการเรื่องของบรรยากาศที่ดีๆ ให้แก่จังหวัดของเรา แล้วก็เป็นเรื่องของ การใช้คำว่าคุณภาพของโรงเรียนและผู้สอน ก็ต้องขอบคุณตั้งแต่ในส่วนของกระทรวงต่างประเทศ สบต ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ รวมถึงกงสุลที่สงขลารวมถึงสถานเอกอัครราชทูตไทยที่จาการ์ตา ซึ่งได้ส่งเสริมให้โครงการนี้เกิดขึ้น ขอบคุณผู้บริหารโรงเรียนนะครับคณะครูนะครับ ส่วนอานัส can you speak with your friend?
Okay, hello my friend in Indonesia. Nama saya Septiniar Anas Hasan. Saya dari Indonesia, tepatnya saya belajar di Universitas Negeri Jember, Pendidikan Matematika, Fakultas Keguruan Ilmu dan Ilmu Pendidikan. Asal Banyuwangi.
Bagaimana suasana di sini?
Alhamdulillah untuk suasana di sini sangat happy, luar biasa. Kita bisa berjumpa semua dengan guru-guru, dengan peserta didik, dengan murid-murid ini luar biasa, sangat happy. Kami dianggap sebagai keluarga sendiri di sini, alhamdulillah.
รู้สึกดีใจค่ะที่มีครูต่างชาติแลกเปลี่ยนมาสอนที่โรงเรียนเราค่ะ
ดียังไงลูกต่างจากเดิมยังไง
ได้แลกเปลี่ยนภาษาแล้วก็ความรู้ของต่างชาติมาสอนที่โรงเรียนนี้ แล้วก็เปลี่ยนความคิดต่างๆค่ะ
อยากให้มีอีกไหมแบบนี้เพราะอะไร
อยากให้มีค่ะ เพราะว่าจะได้เรียนรู้วิธีต่างๆของต่างประเทศค่ะ
ถามความรู้สึกของผู้บริหารนะครับสำหรับโครงการนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่ามันจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆนะคะที่มา ส่งเสริมให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องภาษาเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ได้ศึกษาการศึกษาของต่างประเทศของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ก็ทำให้นักเรียนเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นนะคะแล้วก็มีความสนใจ มากขึ้นค่ะ
ก็เป็นว่าเสียงตอบรับค่อนข้างจะดีนะครับในโครงการนี้น่าจะเป็นโครงการต่อเนื่องที่เราจะทำไปในทุกๆปีนะครับ ไม่แน่ปีหน้าเราอาจจะส่งเด็กเราไปฝึกสอนที่อินโดนีเซียด้วยใช่ไหมครับท่านผอครับ
ครับผมครับใช่
ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณมาก
Halo, perkenalkan nama saya Herlindiah Anggreni dari Universitas Muhammadiyah Tapanuli Selatan, Sumatera Utara, jurusan Pendidikan Guru Madrasah Ibtidaiyah. Saya 3 bulan berada di Thailand ini. Saya sangat merasa senang berada di sini, khususnya di Ban Samo School, karena guru-guru yang sangat welcome kepada kami.
Perkenalkan, nama saya Safina Indriani dari Universitas Nurul Jadid Paiton Probolinggo, Prodi Pendidikan Bahasa Arab. Tujuannya saya ke sini ialah mengikuti kuliah kerja nyata atau juga tentang pekerjaan lapangan di semester 7 saya. Dan saya di sini tinggal di sini ialah selama 3 bulan.
ครับผมสมพรสุวรรณีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสามโมะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ได้รับโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษาจากประเทศอินโดนีเซีย เป็นการโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม นะครับเราได้รับโควต้ามา2คน การที่เข้ามาจากอินโดนีเซีย เวลาคนต่างถิ่นมาเนี่ยเด็กเขาจะมีความรู้สึกตื่นเต้นนะครับได้เรียนรู้ได้สัมผัสได้พูดคุยนะในสิ่งเหล่านี้ผมว่าเป็นโอกาสดีการที่เด็กได้ฟังภาษาอังกฤษ ซึ่งปกติที่โรงเรียนก็มีครูภาษาอังกฤษอยู่3คนอยู่แล้ว แต่ถ้ามาอินโดนีเซียเด็กก็จะมีความรู้สึกว่าปฏิสัมพันธ์นะกับคนอินโดนีเซีย แล้วก็ได้เรียนรู้ต่างๆ ไม่ตั้งครูเองตอนแรกรู้สึกว่าเขินจะพูดจะคุย แต่ครั้นี้ก็ว่าเป็นความสนิทชิดเชื้อและเป็นความผูกพัน
กับท่านรองนะคะดิฉันนางเวเซียฮายีเจหลงเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสามเมาะ ก็มีความรู้สึกว่ายินดีมากเลยค่ะ ที่เราได้รับนักศึกษาแลกเปลี่ยนเนาะอย่างน้อยๆ ก็คือทำให้เด็กนักเรียนของเรามีความตื่นเต้น ตื่นตัวที่อยากจะพูดภาษาเนาะตอนนี้ก็คือเด็กเราได้แล้วภาษาอินโด แล้วก็ได้ภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นทางโรงเรียนเรายินดีมาก ก็อยากจะให้มีโครงการแบบนี้ไปต่อเนื่องไป ตลอดเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ